กาลครั้งหนึ่งซึ่งยังไม่เกิดขึ้นในอนาคตอันไม่ไกลต่อจากนี้ ณ เมืองนุมบานี เมืองที่หุ่นออมนิกกับมนุษย์อยู่ด้วยกันอย่างราบรื่น หุ่นยนต์ โอ อาร์ สิบสี่ หุ่นยนต์ออมเนียมสายการผลิตใหญ่ ที่ถูกสร้างในไนจีเรีย พวกมันถูกส่งมาเพื่อปกป้องเมืองนี้จากภยันตรายใดๆ ทันใดนั้น โลกได้เข้าสู่วิกฤตการณ์การต่อสู้ที่ดำเนินไปอย่างยืดเยื้อ สภาวะสงครามที่สร้างความทุกข์ยาก ไปทั่วทุกหัวระแหง การต่อสู้นั้นทำให้โลกทั้งใบลุกเป็นไฟ เหล่าหุ่นยนต์ก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ และพร้อมที่จะปกป้องเมืองนี้ตามหน้าที่ที่ผู้สร้างตั้งใจไว้ แม้เหล่า โอ อาร์ สิบสี่ จะทำหน้าที่อย่างเต็มที่ก็จริง แต่เมื่อสงครามจบลง เหล่า โอ อาร์ สิบสี่ ก็ถูกโละทิ้งไปอย่างไม่ใยดี ทิ้งพวกมันไว้ข้างหลังอย่างไม่เหลียวมอง ยี่สิบ ปีต่อมาชาวนุมบานีได้รับเหล่า โอ อาร์ สิบสี่ กลับมาพัฒนาและดัดแปลงใหม่ เป็นเจ้า โอ อาร์ สิบห้า โมเดลใหม่แกะกล่องที่ชาวนุมบานีฝากความหวังไว้ว่า เหล่า โอ อาร์ สิบห้า จะต้องเป็นผู้พิทักษ์ได้อย่างสมสมรรถภาพ แต่กลับกัน เหล่าหุ่น โอ อาร์ สิบห้า กลับไม่สามารถต้านทานความสามารถที่ต่างกันราวกับมดทหารสู้กับช้างสาร เมื่อพวกมันต้องตั้งรับการโจมตีจากดูมฟิส พวกมันถูกทำลายอย่างน่ากลัว สื่อหลายสำนักล้วนจับภาพการถูกทำลายของ โอ อาร์ สิบห้า ทำให้ตอกย้ำความล้มเหลวของหุ่นรุ่นนี้ การต่อสู้กับดูมฟิสแม้จะจบลงด้วยชัยชนะของเหล่า Overwatch แต่ก็ไม่ได้ทำให้เหล่า โอ อาร์ สิบห้า พ้นจากข้อครหา ทางรัฐบาลนุมบานีจึงตัดสินใจขายชิ้นส่วน อุปกรณ์ และโมเดลทุกอย่างที่เกี่ยวกับ โอ อาร์ สิบห้า ออกสู่ท้องตลาด กล่าวอีกนัยโดยไร้ความรู้สึกก็คือ พวกเขาหมดความหวังกับเหล่าหุ่นยนต์ไร้ค่าของพวกเขาแล้ว โอ อาร์ สิบห้า ถูกขายและถูกซื้อไปอย่างกว้างขวาง แต่มีหุ่น โอ อาร์ สิบห้า อยู่ตัวหนึ่งที่ถูกซื้อโดยเด็กสาวตัวน้อยผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ในด้านหุ่นยนต์ออมนิกและปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ชื่อของเด็กคนนั้นคือเอฟิโอลาเดล เธอเป็นเด็กน้อยที่คิดไม่เหมือนกับคนอื่น แม้ทุกคนจะหมดความหวังในตัวของ โอ อาร์ สิบห้า ไปแล้ว แต่ในใจของเธอยังมอบความหวังอันแรงกล้าที่มีต่อ โอ อาร์ สิบห้า ตัวนี้อยู่ เธอซื้อเจ้าหุ่นตัวนี้มาและรังสรรค์ความสามารถ ดัดแปลงพร้อมเพิ่มอุปกรณ์ และการเพิ่มประสิทธิภาพใหม่ให้กับมัน ด้วยศรัทธาของเธอ เอฟิฟื้นคืนชีพให้กับ โอ อาร์ สิบห้า ใหม่ เอฟิยังมอบสิ่งที่หุ่นยนต์ โอ อาร์ สิบห้า รุ่นก่อนๆไม่มี นั่นก็คือ หัวใจ
Upgraded your programming and gave you a heart.
เธอได้เพิ่มระบบปัญญาประดิษฐ์ให้กับมัน ทำให้หุ่น โอ อาร์ สิบห้า นี้สามารถโต้ตอบและมีปฏิสัมพันธ์อย่างเต็มรูปแบบ แม้ใครๆจะเรียกเจ้า โอ อาร์ สิบห้า รุ่นใหม่ว่า โอ อาร์ สิบห้า เอ แต่เอฟิไม่ได้มอง โอ อาร์ สิบห้า เป็นแค่หุ่นยนต์ เมื่อเธอมีชีวิต เธอจึงควรที่จะมีชื่อ และชื่อของเธอคือ โอริซา โอริซาถูกนำมาใช้งานเพื่อปกป้องนุมบานีอีกครั้ง แต่ยังมีอีกหลายสิ่งที่เธอยังต้องเรียนรู้ แต่ที่ยังคงชัดเจนในตัวเธอคือ จิตใจและเกียรติต่อหน้าที่ของเธอ ที่พร้อมที่จะยืนหยัดที่จะปกป้องนุมบานีและเอฟิ ผู้สร้างเธออย่างเต็มภาคภูมิ มาถึงตรงนี้แล้วชื่อของโอริซาอาจจะสร้างความงุนงง แต่จริงๆแล้วมันคือ โอ อาร์ สิบห้า เอ ครับ แค่เปลี่ยน สิบห้า เป็น ไอ เอส นะครับ แค่นั้นแหละครับ จบ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ในตอนหน้าจะเป็นอะไร ยังต้องติดตามต่อไปครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และ Like ทิ้งไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Gamer Inside ลาละครับ สวัสดีครับ